เอาละค่ะแล้วก็สำหรับในช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมคะเรายังมีเรื่องราวของสุดยอดคุณแม่นะโอ้โหปุ๊บบอกบอกเลยเป็นสุดยอดคุณแม่ก็ว่าได้นะจะมาพูดคุยกันนะคะในเรื่องของการดูแลนะคะน้องๆที่เขามีสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงแบบดูเชนนะฮะซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจทีเดียวเราจะได้หาวิธีการนะคะในการดูแลน้องๆเหล่านี้นะคะก็คือคุณแม่เป็นประธานชมรมกล้ามเนื้อเสื่อมดูเชนแห่งประเทศไทยแม่เก๋อรวรรณอมรสมบูรณ์ศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะแม่เก๋ค่ะสวัสดีค่ะค่ะโอ้ดีใจที่ได้คุยกับแม่เก๋นะเนี่ยนะคะแม่เก๋ในส่วนของตัวแม่เก๋เองเนี่ยก็คือมีลูกก็คือมีน้องนะที่ที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเหมือนกันแต่ว่าน้องเขาเป็นมาตั้งแต่แรกเลยไหมคุณแม่
คือถ้าตามโรคคือเป็นตั้งแต่เกิดอะค่ะ
อ๋อแต่เรารู้เมื่อไหร่แม่แม่เก๋รู้เมื่อไหร่
เรารู้เก๋รู้ประมาณสองขวบ เพราะว่าเขามีพัฒนาการทางด้านเคลื่อนไหวอย่างเช่นจังหวะที่ต้องคลานไม่คลานเดินไม่เดินอย่างเงี้ย
ช้า
ลาช้า เราก็เลยพยายามพาไปเสาะหาหาหมอ
อืม อ่าแล้ว
ค่ะจนกระทั่งเจอว่าเป็น
คือเวลาที่เขามีพัฒนาการช้าเนี่ยไปตรวจปุ๊บมันสามารถตรวจเจอได้ง่ายๆไหมแม่เก๋หรือว่าต้องโอ้โหหลายหมอเลย
หลายหมอสมัยตอนที่สิบปีที่แล้วนะคะ เพราะตอนนี้ลูกอายุสิบสอง
อืม
ตอนนั้นเนี่ยคือความรู้หรือข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องโรคนี้ยังน้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปหาก็ควานตั้งแต่แบบคือหมอพัฒนาการก่อน
อ่า อืมอืมใช่ใช่ใช่
เราก็นึกว่าเป็นเรื่องของพัฒนาการช้าอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า
ก็จนกระทั่งสุดท้ายเราก็หาหลายหมอ เพราะว่าเราก็พยายามจะสืบหาความจริงว่าเอ๊ะลูกเป็นอะไร เพราะว่าท่าทางเคลื่อนไหวเขาก็ผิดปกติกว่าคนอื่น
ค่ะ อืม
คือเพื่อนในวัยเดียวกันปีนขึ้นอะไรเงี้ย แต่ลูกเราไม่ปีน
ลูกเราจะนิ่งๆหน่อย
ใช่
แต่การตรวจนี่คือเขาดูจากอ่ากิริยาท่าทางหรือว่าต้องถึงขั้นเจาะเลือดเลยคะแม่เก๋หรือว่าตรวจยังไงคุณหมอเขาใช้วิธีตรวจยังไงฮะกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือขั้นแรกเนี่ยตอนที่เราเราพยายามหาข้อมูลเนี่ยไปเจอคุณหมอที่ท่านท่านท่านสามารถที่จะวิเคราะห์ได้เนี่ยท่านก็ดูที่ท่าทางก่อน
อืม
เพราะว่าเด็กกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็จะมีโดยเฉพาะแบบดูเชนเนี่ยเขาจะมีท่าลุกท่าลุกจากพื้นค่ะที่เด็กเขาจะต้องใช้มือยันเข่าค่อยๆยันพื้นขึ้นมาแล้วก็เอามือยันเข่าแล้วก็ยืดตัวขึ้นหมอเขาจะเห็นจากท่านั้นก่อนเขา
อ๋อ อ๋อเหรอ ซึ่งส่วนมากเด็กที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงจะมีพัฒนาการลักษณะนี้คือต้องดันเข่าดันพื้นก่อนแล้วดันเข่าแล้วลุกขึ้นกันเหรอคะหรือยังไง
ค่ะ ค่ะ คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงมันมีหลายแบบค่ะเอาเป็นว่าถ้าเป็นกล้ามเนื้อเสื่อมอ่อนแรงแบบดูเชนหรือกล้ามเนื้อเสื่อมแบบดูเชนจะลุกแบบนั้นเป็นท่าเป็นท่าประจำของท่าของโรคนี้ว่าง่าย
อืม ค่ะ อ๋อสังเกตได้สังเกตได้
ใช่พอพอคุณหมอท่านเห็นปุ๊บท่านก็บอกว่าเจาะเลือดเลยเจาะเลือดเจาะเลือดดูดูค่าการอักเสบของกล้ามเนื้อก่อนเขาเรียกว่าค่าซี
อ๋อ อืม
เค
ค่ะ
ค่ะก็ พอดีพอเจาะเลือดขั้นต้นเนี่ยคือค่ามันสูงปี๊ดเลย
อ๋อชัดเลย
ค่ะสูงชัดมากคือคือชัดแบบต่างจากปกติไปเยอะมากหมอเขาก็เลยก็ขออีกหลอดหนึ่งส่งไปเข้าแลบพันธุศาสตร์ที่ศิริราชนะตอนนั้นนะคะคือสิบปี
อื ม ดับเบิลเช็กต้อง ต้องหมอก็ต้องตรวจให้ชัดเจนที่สุด
ค่ะ
อืม
คือเขาเข้าแลบเข้าแลบพันธุศาสตร์เพื่อที่จะระบุว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแบบไหนค่ะ
ตอนสองขวบ ค่ะ ๆ อืม แล้วพอตรวจพบปุ๊บ หมอบอกไหมคะว่า แนวทางการดูแลรักษาน้องเนี่ย เราจะทำยังไงดีแม่
คือโรคนี้จริงๆแล้วยังไม่มียาค่ะณตอนสิบปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มียาแน่ๆแล้วตอนนั้นก็คือหมอบอกว่าโรคมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะแล้วก็จะเสียชีวิตเร็วนะอะไรอย่างนี้ค่ะก็ช็อกไปเหมือนกันแล้วก็เป็นการรักษาคือเหมือนกับดูแลตามอาการเพื่อให้เขาแบบจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้เขามีกล้ามเนื้อสลายที่มันน้อยที่สุดแล้วก็เดินเดินได้นานที่สุด
อืม ค่ะ อืม อืม แต่เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกท่านผู้ชมทุกท่านนะว่าปุ๊กเองก็ได้เจอน้องเขาด้านล่างของสตูดิโอ
ค่ะ
น้องเขาน่ารักสมบูรณ์แข็งแรงนะแม่
ค่ะ
ดู ดู ดูแข็งแรงทีเดียว
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ดูแลดี คุณแม่ดูแลดี
<laughs> ค่ะ
นะคะ คุณแม่คะกรณีของน้องๆที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแบบดูเชนเนี่ย ใน ในเมืองไทยเราเยอะไหม เพราะคุณแม่เป็นประธานชมรมเลยใช่ไหม
ค่ะ
เรารวมตัวกันเหรอคะคุณแม่หรือยังไง
เรารวมตัวกันค่ะทุกวันนี้ก็คือจริงๆเรารวมตัวกันมาตั้งแต่ปีห้าห้าเก้า
อ๋อ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเราอยู่ในกลุ่มไลน์แบบเล็กๆของเราอยู่คุยกันเองอะไรแบบนี้ค่ะแต่เราเริ่มมาตั้งเป็นชมรมเนี่ยเมื่อประมาณปีปีหกหก
อืม ค่ะ อ๋อ เมื่อสองปีที่แล้ว
ที่ผ่านมาค่ะเมื่อมาตั้งเป็นชมรมขึ้นมาเพื่อที่จะทำงานแบบเป็นแบบให้เป็นทางการมากขึ้น
อืม อือฮึจะได้ช่วยกัน
เดิมมันก็คุยกันใช่
อา
เพราะเวลาเวลาเวลาภาคส่วนต่างๆหรือคุณหมอผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรก็จะ connect เราเนี่ยเขาไม่รู้จะไป connect ใครค่ะก็เลยโอเคงั้นเราตั้งขึ้นมามันจะได้มีศูนย์กลางในการในการเชื่อมโยงกับภาคส่วนต่าง
อ๋อ ใช่ เผื่อคุณหมอเขามีวิวัฒนาการ มีพัฒนาการในเรื่องของการรักษา
ๆใช่ ค่ะ
มีการดูแล มีวิธีใหม่ๆอะไรก็จะได้เอาส่งตัวมาที่เราแล้วเรากระจายข่าว
ใช่ ใช่
มี มีถึงปุ๊บไม่แน่ใจคุณแม่นะฮะท่านผู้ชม ยี่สิบสามสิบ คนได้ไหมคุณแม่ สามสิบ ครอบครัวอย่างนั้นได้ไหมฮะ
อ๋อตอนนี้หกสิบสามท่านเด็กผู้ป่วยนะคะแล้วก
อ๋อแสดงว่าเรารว็มกันได้เข้มแข็งนะ
พอสมควร <laughs> คิดว่า
เยอะนะ เพราะว่าถือว่ารวมกันได้กลุ่ม
ค่ะ อ่า
กลุ่มเข้มแข็งมากเลย
รวมรวมทั้งหมดคือหกสิบสามรายแต่ว่าครอบครัวนี่อยู่ประมาณห้าสิบเก้าครอบครัวเพราะว่าบางครอบครัวนี่มีลูกเป็นโรคนี้มากกว่าหนึ่งคน
อ๋อ หมอบอกไหมคะว่า แม่เกดว่าเป็น เป็นพันธุกรรมไหม หรือว่า
ค่ะ
เนื่องจากอัน อันจากอะไรคะ
มันเป็นโรคหายากทางพันธุกรรม
อ๋อ
อ่ามันเกิดขึ้นเกิดขึ้นในระดับยีนที่อยู่บนโครโมโซม X
อือฮึอือ
ค่ะ มันก็เลยมาแสดงอาการในเด็กผู้ชาย
แต่เด็กผู้หญิงจะไม่ค่อย ไม่ค่อยพบเหรอคะ
เด็กผู้หญิงถ้ามีจะมีเป็นลักษณะเป็นพาหะเพราะว่าผู้หญิงก็จะมีโครโมโซม
อ๋อ
X สองตัว
อาๆ
อ่า
ๆ
ประมาณนี้ผู้ชายมี X ตัวเดียวเพราะฉะนั้นพอเกิดความผิดปกติที่ X ปุ๊บมันไม่เหลือ X ให้
อื
ให้ให้มารองรับแล้วก็เลยแสดงเป็นอาการออกมาค่ะ
ม ค่ะ แต่ว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรง ถ้าเราดู จาก อ่า จากน้องเขาข้างล่างเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ลูกของแม่เก๋ที่พวกเจอ น้องเขาลุกนั่งเดินปกติทุกอย่างนะคุณแม่ แต่เด็กทุกคนจะจะเป็นแนวทางอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ
หรือว่าแล้วแต่
คือเมื่อกี้ดูเหมือนปกติ แต่จริงๆ
อืม
ถ้าเผื่อว่าทุกวันนี้เกดต้องช่วยเขา
พยุง
ลุกจากโต๊ะ ลุกจากบางทีห้องน้ำ
อืม อ่า
ลุกจากห้องน้ำ ลุก ลุกอะค่ะ ช่วยลุกช่วยประคองเดิน หรือถ้าจะขึ้น step อย่างเมื่อกี้ก่อนเข้าสู่ออกมาจะเป็น step หน้าหน้าตึกก็ก็จะต้องแบบช่วยยกเขาขึ้น
ค่ะ นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นพื้นราบนี่น้องเขาสามารถที่จะพอเดินได้
ยังได้อยู่ ค่ะ ระยะหนึ่งนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ไม่ยาวนะคะ
ใช้แรงมากไม่ได้
ค่ะ
นะ แต่น้องเขาเรื่องของการเรียนหนังสือการเรียนรู้นี่ปกติไหมคะคุณแม่
ค่ะ ปกติค่ะ เด็กเด็กเด็กดูเชนนี่สมองปกติ
อา นะคะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าร่างกายอาจจะต้องช่วยเขาแล้วเราสามารถที่จะใช้อุปกรณ์เสริมอะไรช่วยได้ไหมคุณแม่
ใช่ อ่าต้องบอกว่าต้องเรียนก่อนว่าลักษณะของโรคกล้ามเนื้อเสื่อมดูเชนเนี่ยมันจะค่อยๆค่อยๆถอยลงเรื่อยๆ
อือฮึ
จากที่เดินได้ก็เดินได้ช้าลง เคยขึ้นบันไดได้ก็ขึ้นไม่ได้
อือฮึ
แล้วก็ลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงนั่งรถเข็น เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์มันจะแล้วแต่ช่วง
ค่ะ ใช้ทีหลังสุดอืม
แล้วแต่ช่วงว่าช่วงไหนจะใช้อะไร
ค่ะ
อย่างเช่นช่วงนี้ปว่าลูกชายยังพอเดินได้ เราก็จะไปหาซื้อคล้ายๆเป็น
อือฮึ
walker ค่ะ ให้เขาฝึกเดิน
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มีรถเข็นไฟฟ้าช่วยในบางครั้งค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราดูแลน้องเขาอะนะคุณแม่คือปุ๊กทราบว่ามีการรวมกลุ่มกันนะท่านผู้ชมของคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกๆเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงดูเชนเนี่ย
ใช่ ค่ะ
เวลาที่เรามารวมกันคุยกันเนี่ย พวกเรามีมีการแลกเปลี่ยนว่าเราจะจะวางจิตวางใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ในการดูแลลูกก็ดีหรือว่าวางแผนดูแลที่ตัวลูก
ค่ะ
ยังไงครับพี่เก๋ครับ
คือคือมันเป็นเป็นช่วงแต่อย่างสมมติว่าพ่อแม่ที่เพิ่งได้รับการวินิจฉัยมาตอนแรกเนี่ย
อืม ค่ะ
อ่าก็จะเป็นจิตใจตก
ต้องบำรุงกันเยอะมากเลยต้องต้องช่วย
อืม มันช็อกอะค่ะ การที่เราได้ได้รับข่าวจากหมอว่าเฮ้ยลูกเราจะพิการนะ
อืม
ลูกเราจะเสียเร็วอะไรเงี้ยมันมันก็ช็อก
อืม อืม
มันใช้เวลาเป็นเดือนหลักหลายเดือน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพ่อแม่ใหม่ๆแรกๆเนี่ยเราก็จะฟังอะค่ะ คือเราก็มีอะไรก็แลกเปลี่ยนนะ มีคำถามอะไรเกี่ยวกับโรคก็ถามมาในกลุ่มนะ เพื่อนๆก็ช่วยกันตอบ
อืม
แล้วก็ถ้าถ้าใครที่อยากจะปรึกษาก็โทรหาเก๋ได้ค่ะมันก็ก็ฟังเพื่อนๆร้องไห้ก็ก็ร้องไปด้วยกันได้ เพราะว่า <laughs> เราร้องมาแล้วค่ะ
เราผ่านมาแล้วนะเราผ่านมาแล้วนะ
เราผ่านมาแล้วค่ะ แล้วพอเป็น stage หลังๆทุกคนก็เหมือนกับมันก็พยายามช่วยกันหาเครื่องมือที่จะดูแลใจตัวเองค่ะ
อืม
ในแง่ของชมรมเองเราก็พยายามที่จะพอเราตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำกิจกรรมให้ความรู้ชวนไปเที่ยวมาพบปะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
บ้างแต่เราก็ไม่ได้ทำบ่อยเพราะว่าชมรมก็เป็นลักษณะที่ทีมงานพ่อแม่อาสามาทำกันเอง
อ๋อ ค่ะ
เราก็ไม่ได้มีงบประมาณอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
แต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าไม่ ไม่ได้โดดเดี่ยวอยู่เพียงแค่ครอบครัวเดียวนะคะเราก็ดูแลกันที่อยู่ในกลุ่มสังคม
ใช่ ค่ะ
อย่างภาพกิจกรรมนี้ไปไหนกันคะแม่เก๋คะ
อันนี้ไปเที่ยวสวนซีรีลุกชาติที่มหิดลศาลายา
โอ้โฮ อ๋อ ไปกันชุดใหญ่เลยนะคะเนี่ย
<laughs> เออ
เป็นขบวนใหญ่เลยใช่ไหมคะ?
ค่ะเด็กๆสนุกกันมากค่ะเห็นอย่างนี้ซิ่งนะคะ
อ๋อ เออ แข่งกันหรือเปล่าคะเนี่ยอ๋อ
<laughs> แข่งค่ะ
นี่ นี่คือคุณพ่อคุณแม่เองก็ดูแลลูกด้วย แล้วก็ดูแลใจตัวเองไปด้วยนะคะในส่วนนี้เนี่ยพี่เก๋ถ้าหากว่าเราอยากจะให้มีการช่วยเหลือกันในกลุ่มของน้องๆที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแบบดูเชน
ใช่ค่ะ
หรือแม้แต่หน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเหลือเนี่ย พี่เก๋คิดว่า เอ๊ะ เราต้องการความช่วยเหลือยังไง เราน่าจะช่วยเหลือกันยังไงครับพี่เก๋คะ
อืมคือของมันแล้วแต่ประเด็นทีนี้ถ้าอย่างฝั่งของเราเนี่ยจะสังเกตว่าโรคของเรามันจะเป็นโรคที่เกิดกับเด็ก
อืม อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นโรคที่เกิดกับเด็กปุ๊บเนี่ยมันทำให้ลูกก็ขาดโอกาสกันเยอะโดยเฉพาะทางด้านการศึกษา
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าบางโรงเรียนก็ที่มันสะดวกที่พ่อแม่จะส่งเนี่ยมันก็ไม่ได้รองรับในตัวโครงสร้างของ
สถานที
อาคารสถานที่เองอะไรอย่างเงี้ย
่อ๋อ เข้าใจ
ก็มีประเด็นเรื่องนั้นที่อาจจะอยากให้ช่วย
ดูแลเรื่องของสถานที่เรียนให้กับเด็กๆที่เอื้ออาทรเรื่องของอารยสถาปัตย์ที่เอื้อใช่ไหมคะ
ดูแล ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วน้องๆเหล่านี้เขาได้เรียนหนังสือไหมคะ หกสิบสาม คนที่ ที่อยู่ในกลุ่มเราได้เรียนกันหมดไหมคะ
ต้องต้องต้องเรียนว่าบางบางท่านก็เรียนถึงประมาณปสองปสาม
อืม ด้วยสุขภาพ
ใช่แล้วพอมันไปไม่ได้ก็บางบ้านก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่บริบทเขาได้เนี่ยเขาก็จะทำโฮมสคูล
อืม อา ๆสอนเอง
แต่
สอนเองแล้วเอาไปสอบอืม
ต้องยอมใช่แต่ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่ไม่ได้เพราะพ่อแม่ก็ต้องทำงานค่ะ
ค่ะๆอืม
เด็กก็มีส่วนหนึ่งที่ก็ไม่ได้รับไม่ได้เรียนต่อ
อือฮึๆ
เพราะอยู่บ้าน
เข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
ก็คือดูแลกันอย่างเต็มที่นะ
ค่ะ
อย่างน้อยให้จิตใจแข็งแรง ส่วนเรื่องของความรู้ก็อาจจะเติมเต็มกันในเรื่องของดูแลชีวิตก่อนเบื้องต้น แต่ถ้าเกิดเป็นความรู้ตามหลักสูตรก็แล้วแต่ครอบครัวไหน
ใช่
นะจะเหมาะสมนะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะท่านผู้ชมบางทีเราก็อธิบายไม่ได้นะว่า เอ๊ะทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับครอบครัวเรา
อืม
แต่พอเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ณ วันนี้เนี่ยพี่เก๋ผ่านมา สิบสอง ปีเนาะ
ใช่สิบสอง
เรา เราคิดว่าเรา เราค้นพบไหมว่าการที่จะต้องอยู่กับเหตุการณ์อย่างนี้
อืม
นะ
ค่ะ
พี่เก๋คิดว่าเรา เราต้องประคองใจตัวเองยังไง หรือตั้งหลักใจตัวเองยังไง คุณพ่อคุณแม่เนี่ย เออ คุณพ่อคุณแม่ คนเป็นคุณพ่อคุณแม่
จริงๆตั้งเรียนตามตรงคือตั้งหลักได้เป็นช่วงๆอ่า
อ๋อ
คือเหมือนจะดูทำใจได้แต่จริงๆไม่ลึกลึกๆทุกคน
ดูเข้มแข็งพอสมควร อืม ช่วงๆ อืม
เพราะว่าเราเราเราจะไปเศร้าตลอดเวลาไม่ได้ต้องอยู่กับลูกใช่ไหมเราก็เข้มแข็งเป็นบางช่วงแต่พอช่วงไหนที่อย่างตัวเองจะช่วงไหนที่ลูกอาการตกเห็นได้ชัดมันจะอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันตกปุ๊บเงี้ยไอ้ช่วงนั้นแหละจะเป็นช่วงที่เราคือ
อา จ้ะ เราก็ตกอื
เราก็ต้องก็ต้อง
ม
<laughs> เราก็ต้องหาทางอะค่ะหาทาง
แล้วหาทางวิธีไหนอะพี่ พี่เก๋ อืม
ของเก๋ก็จะมีมีเอ่อคุยกันกับเพื่อนๆที่ที่ในชมรม
อือฮึ
บ้าง แล้วก็มีไปทำอ่าอย่างของเก๋เองส่วนตัวก็คือไปทำศิลปะบำบัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวเรา ตัวเราด้วยอืม
ตัวเราตัวเราค่ะ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่จริงๆสุดท้ายมันคือเราต้องต้องต้องกลับมาให้ได้ เพราะว่าลูกก็ยังอยู่ ประเด็นคือลูกยังอยู่กับเรา
อา
อ่าเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องกลับมาเร็ว
อืม
แต่ถามว่า <laughs> มันก็ทำใจไม่ได้เป็นช่วงๆค่ะ
อย่างงี้ต้องแบบเอาธรรมะมาช่วยไหมพี่เก๋
พยายามอยู่ <laughs> มันไม่ไม่ง่าย
เออ ไม่ง่าย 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 มันอาจจะได้เป็นช่วงๆ
<laughs> เป็นช่วงๆใช
ถ้าช่วงไหนเราแข็งแรงธรรมะก็ก็จับยึด่ได้ แต่ถ้าเราไม่แข็งแรง อะไรมันก็อาจจะยึดยาก แต่ว่า
ค่ะ
ยังไงก็ตามเราเห็น เห็นหน้าลูกเนี่ย เวลาเราพูดคุยกับลูกเนี่ย เรารู้สึกยังไงบ้างพี่เก๋
อืม
อืม
ๆเรารู้สึกเสียดาย
อืม
บางจังหวะเรารู้สึกเสียดายว่าลูกก็เขาก็เป็นเด็กปกติอะ
อืม
เพียงแต่ว่าเรื่องร่างกายทำให้เขาอาจจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างไม่ได้ค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าเด็กพวกลูกก็คือเป็นคนอย่างหรือว่าน้องๆหลาย ๆ คนในกลุ่มว่าจริง ๆ แล้วตัวลูกเองเด็ก ๆ เองก็เป็นคนเข้มแข็งนะ
เออ
เออแล้วบางครั้งคือหลาย ๆ ครั้งเด็ก ๆ ก็จะให้กำลังใจพ่อแม่เองเนี่ยแหละว่าสู้ๆนะหนูรู้ว่าเหนื่อยอะไรเงี้ยเออทีนี้ก็มันก็จะเป็นเรื่องที่ว่าเขาก็สมองปกติ
เขารู้ไหม
รู้เขาก็สมองปกติ
เขารู้ว่าโรคเขาแบบ
คือ ค่ะ แต่อาจจะไม่รู้ถึงอย่างลูกเก๋นี่เก๋เลือก
อือฮึ
ยังไม่รู้ถึงปลายทาง แต่พอเขาโตมาสักระดับหนึ่งเนี่ยสักสักสิบเอ็ดสิบสิบขวบเนี่ยเก๋ก็เริ่มบอกว่าเออประมาณเอารูปเด็กที่นั่งรถเข็นอะไรให้ดู
อะฮะ
ก็เริ่มบอกนะตอนนั้น แต่ก็ยังไม่บอกว่าปลายทางคืออะไร
อือฮึ
ค่ะเพราะว่าเราก็ยังกังวลว่าเขาจะไหวหรือเปล่า
อืม
<laughs> ค่ะแล้วก็ก็เสียดายแทนค่ะในในตรงนั้นก็คืออยากให้มีการเอ่อจริงๆทุกวันนี้ยาในต่างประเทศอ่ะมันมันเริ่มมีแล้ว
ได้ไหมต่างประเทศเขา
ยารักษา
เขา
ใช่
พัฒนาไปถึงไหนแล้ว
เขาก็พัฒนามาแต่ว่าราคามันยังเป็นหลักยี่สิบถึงร้อยล้านอยู่
โอ้โฮ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าถึงยาเนี่ยเรายังไม่ได้อืม
อืม แล้วในประเทศไทยเราล่ะคะ ก้าวหน้าแค่ไหนคะ
คือจริงๆเรื่องของนี้ของเราของเรายังไม่ได้
ที่เราติดตาม มาก
ก้าวหน้ามากนักเราก็เอาของทางต่างประเทศมา
อื
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังเกินเอื้อมสำหรับพ่อแม่อย่างเรา
ม อือ
อยู่
ฮึ ๆ
ค่ะก็ได้แต่หวังว่าอนาคตจะมีมาให้สำหรับเด็กๆดูเชนรุ่นใหม่ค่ะ
อืม แต่เราก็พยายามทำหน้าที่
ค่ะ
ของคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ให้ดีที่สุด แต่ว่าใน ในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ พี่เก๋คิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะลุกขึ้นมาช่วยกันได้ คนในสังคมทั่วๆไปเนี่ยนะ
อืม
เราสามารถช่วยเหลือกันยังไงได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือว่าเป็นเด็กๆคนอื่นๆที่มีปัญหาด้านสุขภาพร่างกายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราอยากให้ช่วยกันยังไงคะ
คืออันดับแรกเก๋คิดว่าเก๋อยากให้สังคมเข้าใจ แล้วเวลาเวลาเจอเด็กเหล่านี้คือคือก็ต้องให้กำลังใจกัน
อืม อืม
หรืออาจจะในแง่ของภาคครอบครัวก็อาจจะเอ่อหมายถึงว่า สอนลูกที่เป็นอาจจะเป็นเด็กปกติว่าโอเคในสังคมเรามีมีความแตกต่างนะ
ค่ะ อืม
เอ่อเราเราจะอยู่บนความแตกต่างนี้ยังไงให้ให้ทุกคนก็มีความสุข
เข้าใจกันเห็นใจกันยอมรับกันอืม
ค่ะเข้าใจกัน ใช่อะอย่างเช่นไม่ไม่บูลลี่กันด้วยความไม่รู้อะบางทีเด็กอาจจะพูดกันด้วยความไม่รู้
อาๆๆ ค่ะ
เฮ้ยเดินอย่างนี้แปลกๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ๆ อื
ทำไมเดินเหมือนตั๊กแตนเงี้ยคือคนที่เด็กเด็กที่เป็นโรคเนี่ยเขาก็จะรู้สึก
ม เขาก็จะสะกิดใจอืม
ใช่ใช่เพราะฉะนั้น ในสังคมก็อาจจะช่วยเอ่อ เปิดเปิดตามองโรคอื่นๆหรือความแตกต่างอื่นอย่างเช่นโรคกล้ามเนื้อเสื่อมดูเชนก็เป็นความแตกต่างหนึ่ง
อืม
ที่สร้างความแตกต่างเพราะฉะนั้น แล้วก็อาจจะส่งต่อข้อมูลเนี้ยให้ให้กับเด็กๆที่อยู่ในครอบครัวของท่าน
งั้นปุ๊ก ปุ๊กถามเป็น how to ถามเป็นวิธีการเลยนะคุณผู้ฟังเรา
ค่ะ
เราไม่ ไม่อยากได้แค่นามธรรมนะ
อืม
เราอยากได้รูปธรรม อย่างสมมุติปุ๊กเจอคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกเขามีปัญหาด้านสุขภาพ อาจจะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงดูเชน
ค่ะ
หรือเป็นอื่นๆก็ตาม
ใช่
ปุ๊ก ปุ๊กควรจะใช้คำพูดลักษณะไหน ที่น่าจะเหมาะสมอย่างเราบอกว่าสู้ๆนะ คำพูดนี้มันเป็นคำพูดติดปากนะ ที่เรา ที่เราพูดกันบ่อย
<chuckles>
แต่ปุ๊กไม่รู้ว่าคนที่เขารับฟังเขา เขารู้สึกยังไงว่ามันเป็นคำพูดธรรมดา
ค่ะ
หรือว่า ถ้าคำพูดอย่างเงี้ยเขาจะมีพลังเพิ่มมากขึ้น เพราะเราพูดเราก็อยากให้เขามีพลังนะ
ค่ะ
เราไม่อยากแค่พูดผ่านๆนะ
ค่ะ คือจริงๆคำว่าสู้ๆนะก็ดีแต่ว่าเวลาเวลาพูดก็คงแล้วต้องต้องแบบเหมือนกับว่า
อื ม กิริยาบถความจริงใจที่ออกมาอ่าอ่า
เออลง <chuckles> ใช่ใช่แล้วก็อาจจะเสนอความช่วยเหลือ
สีหน้าแววตา
จะให้จะให้ช่วยยกอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือบางครั้งอ่ะเราเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันใจฟูอ่ะมันอย่างน้อยมี
อืมอืมอืม อ่า
มีคนช่วยลูกอ่ะคือบางทีเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นพ่อแม่เนี่ยเราไม่รู้เราอยู่ถึงเมื่อไหร่นะ
อืม
อ่าเราก็จะแบบว่าเอ๊ะถ้าลูกเราอยู่คนเดียวในสังคมเนี้ยอยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆก็อยากให้เป็นสังคมแห่งความกรุณา คือก็อาจจะแบบถามว่าเออจะให้ช่วยอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดนึง
อืม อ่า ถามก็ยังดี ถ้า ถ้ายื่นมือช่วยได้ก็
<laughs> ค่ะใช่
ก็ช่วยเลย อย่างง่ายก็คือ ช่วยหยิบยกของ เผื่อคุณแม่บางทีท่านต้องของพลุงพลังนะ
ค่ะ
บางทีคุณแม่ที่เขาดูแลลูกนะ
ใช่ใช่ใช่
เสบียงเอง อุปกรณ์เสริมเอง
ค่ะ
ยาเอง
ค่ะ
โอ้ก็เหมือนกับตอนเราลูกเล็กๆนะ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ของก็จะเต็ม แล้วถ้าเกิดกับตัวเด็กๆเองเนี่ย เราควรมีวิธีพูดสื่อสารกับน้องๆเหล่านั้นยังไงดีคุณแม่ที่มันจะแบบถนอมหัวใจน้อง
ค่ะ ค่ะ
ให้กำลังใจน้อง
ค่ะ
อืม
คือคือ
อยากให้พูดยังไง
คือเก๋ว่า
อืม
บางทีแบบ เราสื่อสารด้วยไม่ต้องคำพูดก็ได้อะ
อ่า
เราสื่อสารด้วยความเมตตาบางทีแบบ น้องๆไปร้านอาหารเงี้ยก็อาจจะไม่ต้องมอง <chuckles>
อ๋อ
บางบางท่านมองเหลียวหลัง
อ๋อ ตั้งใจมองเกินไป
เออ
อ๋อ
เด็กเขาก็จะรู้สึกเขาแตกต่างค่ะ
อืม อืม เราสามารถถามไถ่ได้ไหมว่าหนูเป็นยังไงไม่ควร
ก็ต้องคงต้องดูจังหวะ
อ๋อ
ค่ะต้องดูจังหวะ บางทีน้องๆเขาอยากจะเป็นยิ่งถ้าเด็กที่โตแล้วเริ่มเข้าวัยรุ่นอย่างน้องน้องลูกชายเนี่ยบางทีเขาไม่อยากจะให้คนมาถามอะไรเขา
ค่ะๆ อ๋อ ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกับสุขภาพอืม
ค่ะค่ะใช่แต่อาจจะแบบเอ้ยให้ช่วยอะไรไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเออไม่เป็นไรครับ
อา อา แล้วควรปฏิบัติเหมือนกับเขาเป็นแบบทั่ว ๆ ไปไม่มีปัญหาสุขภาพไหม แบบชวนพูดชวนคุยได้ทุกเรื่องไหม หรือว่า
ค่ะ
ควรจะระวังเรื่องไหนที่ไม่ควรคุยกับเขา อย่างเรื่องสุขภาพไม่ควรคุยไหม?
คืออาจจะนิดหน่อยแต่ว่าหลักๆก็คือเป็นคุยเป็นปกติดีกว่าสำหรับเก๋นะคะเก๋ว่าคุยเป็นปกืติให้เขาให้เขารู้รู้ว่าเขาก็เป็นคนที่คนหนึ่งที่คนอื่นก็อ่าเขาเรียกอะไรอะ
หรือว่า อ ม
ให้เกียรติเขา
อา
เห็นเขาเป็นเป็นคนหนึ่งที่ไม่แตกต่างจากใคร
อาๆ
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วถึงแม้จะเขา เขาจะเป็นเด็กก็ตามนะท่านผู้ชม แต่เราก็อยากให้เขามีความสุขมากที่สุด เรามีวิธีการสร้างความสุขให้กับเด็ก ๆ เหล่านี้ได้ยังไงอะ?
อ่า ความสุขก็คือถ้าสำหรับตัวเก๋เองอ่ะก็คือให้เขารู้สึกเขาเขาได้โอกาสทำอะไรหลายๆอย่างทำอะไรต่างๆเหมือนเพื่อนเพื่อนที่สุขภาพปกติได้ทำ
อา ไม่ต้องจำกัดเขา
ค่ะแต่เราก็ดูความอันตรายอย่างอ่าบางกิจกรรมไม่ได้แต่เราก็พยายามที่จะจัดหากิจกรรมที่คล้ายๆกันแต่ว่าอ่าเบี่ยงทาง
ว่าร่างกายเขาไหวไหมอืม เช่น เช่น แม่เก๋ยกตัวอย่างนิดหนึ่ง
อ่า
อืม
เช่นอย่างสมมุติจะไปทำกิจกรรมไปเที่ยวน้ำตกเนี่ย <laughs> อ่าอาจจะหาน้ำตกที่ว่า
โอ๊ยอันนี้ก็ ปลอดภัยปลอดภัย
มีมีมีทางให้ไปถึงสักระดับหนึ่งคือไม่ต้องลงไปว่ายน้ำกับเพื่อนปกติเขานั่งดูเพื่อนปกติว่ายน้ำเขาก็มีความสุขแล้วแต่ได้เข้าไปด้วย
อา อืม อา อา
ไม่ใช่ว่าตัวเองต้องอยู่บ้าน
อย่าจำกัดขนาดนั้นอ๋อ
แบบ อย่างนั้นค่ะ
ไปในที่ที่คนทั่วไปไปได้ แต่ว่าบางกิจกรรมอาจจะไม่ต้องลงไปทำเหมือนกันหมดเออ
ปรับ ใช่
เที่ยวน้ำตกก็เที่ยวได้
ใช่
สวนสนุกอย่างงี้ได้ไหมพี่เก๋
อาอยาก ใช่
แม่เก๋ได้ไหม
ได
เด็ก ๆ เขายัง้คงอยากไปสวนสนุก
เขาก็อยากไปทุกที่แต่ว่า
<laughs> แต่จำกัด
อะไรเงี้ย
เราจำกัดของเล่นนิดหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะเราก็เลือกกิจกรรมนิดนึงอ่า
อา เอ่อ อะไรที่ไม่เคลื่อนไหวมาก
ค่ะ
ไม่เคลื่อนไหวรุนแรงได้
ใช่ ทะเลอะไรก็อยากไป
ดูหนังก็อยากไป
<laughs> อยากไปหมด
กีฬาเขา เขามีข้อจำกัด ต้องเป็นกีฬาเบา ๆ อย่างนั้นไหมครับพี่เก๋
อืมค่ะต้องเป็นเบาๆเพราะเขาก็จะไม่มีแรงมือแรงอะไร
อา อา ก็อาจจะเป็นกีฬาที่เน้นสมอง เน้นฝึก
ด้วยค่ะ
สมองเยอะหน่อยนะคะ
ก็ก็ได้คือคือกีฬาก็ได้แต่อาจจะแบบเออไม่ไม่ได้แบบทางใช้ร่างกายเยอะ
เช่น เช่น พี่เก๋บอกยกตัวอย่างเป็นประสบการณ์คุณพ่อคุณแม่ด้วย
อ่า
อืมเราจะได้เข้าใจน้อง
อย่างเช่นเหรอคะ ถามเกดคือบางทีเอาอะไรมาแข่งต่อกัน
อา
หรือว่า เล่นบอร์ดเกมอ่ะอันนั้นบอร์ดเกมคือใช้สมองใช่ไหม
บอร์ดเกมโกะ
อ่าค่ะ
หมากรุก หมากฮอสเจนก้า
อันเนี้ยได้ ค่ะประมาณนี้ถ้าใช้ร่างกายก็อาจจะแบบว่าเออเอาอะไรมาต่อช่วยกันต่ออย่างที่บอก
อ่า อาๆๆ
หรือไม่ก็
หมากเก็บ หมากเก็บเหมือนที่
อ่า
The Quiz อะไรงี้
อะไรค่ะใช่
ที่ที่เขาดูหนังซีรีส์เกาหลี อันนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ คิดว่าได้
พอสู้ไหม
<laughs> คิดว่าได้
เบา ๆ อย่าให้เป็นก้อนหนักมาก
ใช่
อย่าให้เป็นหินอืม
ค่ะแต่ว่าถ้าทางร่างกายที่ต้องใช้ขา วิ่งหรือเดินเร็วหรืออะไรอย่างงี้ก็อาจจะต้องต้องไม่สะดวก
อาจจะไม่สะดวก แต่ถ้าเกิดเป็นงานศิลปะนี่ได้หมดเลยไหมคะวาดรูประบายสีหรือว่าอ่าเชิงร้องเพลงเล่นดนตรีได้ไหมแม่กีตงกีตาร์ไหวไหม
ค่ะ ได้ได้ก็อาจจะไหวระดับหนึ่ง
เอาฮูเลเล่ก็ได้มันจะได้ไม่ต้องแบกมากเพราะกีตาร์ก็หนักอยู่เหมือนกัน
ค่ะก็น่าจะได้น่าจะได้
อ่าถ้าฮูเลเล่คีย์บอร์ด
ค่ะได้ได้
ขิมขิมก็พอสู้มั้งเพราะขิมไม้ไม้ขิมจะเบา
ค่ะ ใช่ อย่างลูกชายอย่างนี้ก็ที่เขาได้เรียนไวโอลินที่โรงเรียน
อ๋อ อ๋อคี
เขาก็ทำแต่ว่าไวโอลินก็อาจจะมีข้อจำกัดถึงระดับหนึ่งเขาอาจจะลำบากหน่อย
อืมอืมเพราะไวโอลินก็ยากเหมือนกันนะฮะก็ก็เมื่อยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ก็ปรับไป อ่า ใช่ <laughs> ปรับไปจากยืนเล่นก็เป็นนั่งเล่น
นะฮะ อ่าแต่ก็นั่งนะ
ก็ให้เล่นจนกระทั่งเล่นไม่ได้ค่ะอืม
อืมแล้วน้องขอโทษนะคุณแม่เขามีความฝันไหมว่าเขาอยากเป็นอะไรเขาอยากทำอะไร
อืมเขาก็ยังไม่บอกอะไรสำหรับเก๋นะคะลูกเก๋แต่เขาก็ชอบรถ
อ่า
เราก็บอกโอ้วันหนึ่งก็เป็นวิศวกรดีไซน์รถก็ได้ลูกอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมแล้วเขาวาดรูปได้ชวนชวน
เออ ประมาณนี้ วาดรูปได้พอได้ <laughs> พอได้
ทำทำ พอได้พอได้ ได้วาดได้วาดแต่วาดได้หรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าวาดได้อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าตรงนี้ก็คือเราเราดูแลทั้งหัวใจดูแลทั้งร่างกายเขาเต็มที่นะคุณแม่นี่ทราบว่าลาออกจากงานประจำเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ต้องต้องอย่างนั้น
เพราะว่ามันมันต้องใช้การดูแลใกล้ชิดมากเลย
ใช่ค่ะยิ่งยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งต้องใกล้ชิดแต่ตอนนั้นที่ออกจากงานคือมันต้องมีการทำกายภาพเช้าเย็นอะไรเงี้ยเราไปทำงานประจำเราเราไม่ทันเราไม่ได้เพราะฉะนั้น
อ๋อ อ่า ค่ะ
เรามีหลายเรื่องแต่โดยเฉพาะยิ่งพอร่างกายตกลงอย่างเกณฑ์เนี่ยรู้เลยทุกวันนี้เธอต้องอยู่ด้วยเพราะว่าเขาจะลุกจะนั่งจะอะไรเขาก็จะเรียกเรา
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันก็คนอื่นก็ดูแลได้ไม่เท่าเราค่ะ
แล้วอารมณ์วัยรุ่นมีผลไหมแม่เก๋
อุ้ยมี
ใช่ไหม
คือเขาก็อยากได้อารมณ์ส่วนตัวจนกระทั่งเราบอกว่าตอนไหนจะช่วยให้ช่วยก็เรียกถ้าอยากจะอยู่คนเดียวก็ให้บอกบอกแม่ดีๆ
อืมเอาบอกแม่ดีๆ
ก็แค่บอกดีๆเออบอกดีๆ
อย่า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 ดูอย่าดูแม่
อ่า ใช่ใช่บอกแม่ดีๆ
ลูกปุ๊กก็วัยรุ่นเหมือนกันอ่านะฮะจะเอายังไงให้บอกลูกจะเอายังไงให้บอก
<laughs> ค่ะ ค่ะ เออแค่นั้นทำให้หมดอะบอกมาเลย
<laughs> นะนี่คือหัวอกของคนเป็นแม่นะคือเราพร้อมอยู่แล้วนะฮะเราพร้อมอยู่แล้วนะฮะอยากให้แม่เก๋นะฮะให้กำลังใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคนในสังคมไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไหนที่มีลูกๆเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงดูเชนก็ตามหรือว่าลูกๆที่อาจจะไม่พร้อมทางร่างกายเพราะเราเราอาสามาช่วยกันอยู่แล้วนะแม่เก๋อยากบอกยังไงฮะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะสำหรับเก๋เองเก๋ก็เชื่อว่าเขาเรียกว่าอะไรอะลูกที่เป็นไม่สบายเนี่ยค่ะเขาก็เกิดกับเราเพราะว่ามันต้องมีเหตุผลเหตุผลที่ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เขาช่วยเขาได้
อืม อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนพยายามเข้มแข็งค่ะเก๋ก็รู้ว่ามันยากนี้บางครั้งที่เราไม่โอเคอ่ะมันก็ได้เราไม่ต้องกดดันตัวเองค่ะ
อืม
ก็หาทางออกอย่างเช่นคุยกับเพื่อนที่รู้รู้เข้าใจนะคะอย่างในชมรมเองก็มาคุยกับเพื่อนผู้ป่วยผู้ปกครองผู้ป่วยท่านอื่น
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าหาวิธีที่ทำให้ตัวเองแบบได้ผ่อนคลายบ้าง
ค่ะ
อย่างนี้เห็นว่าอาจจะฝากลูกไว้กับใครบางวันแล้วไปกินขนมอร่อยๆคนเดียว
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
<laughs> ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ต้องหาวิธีของเราไปแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย
อืม
อย่างเราเก๋เองก็ไม่ได้ง่ายในทุกๆวันค่ะแต่ว่าเราก็ต้องพยายามเพื่อลูกอะแหละเพราะเขาเป็นคนที่เรารักมากที่สุด
อืม ค่ะ และถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ แล้วก็เอ๊ะไม่แน่ใจว่าลูกหลานเราจะเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงไหม หรือว่ามีลูกหลานที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแบบดูเชนเนี่ย อยากจะขอเข้ามารวมกลุ่มกับแม่เก๋ได้ไหมอะไรเงี้ย มาอยู่ด้วยกันหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ทำยังไงคะแม่เก๋คะติดต่อยังไง
ค่ะ ก็ยินดีเลยค่ะเพราะเราก็มีแฟนเพจนะคะแฟนเพจชมรมกล้ามเนื้อเสื่อมดูเชนแห่งประเทศไทยค่ะก็ inbox เข้ามาได้ค่ะหรือว่าในนั้นมันจะมี
ค่ะ อ่า อืม
contact ว่าเบอร์โทรศัพท์เก๋หรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถ
ค่ะ อ่า
contact เข้ามา inbox เข้ามาค่ะ
หรือว่าอาจจะ inbox สอบถามก็ได้นะว่าเจอปัญหาอะไรยังไงจะดูแลลูกอะไร
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละท่านที่อยู่ในชมรมก็มีประสบการณ์ผ่านมาก่อนนะฮะ อาจจะ
ใช่
อาจจะมีวิธีการช่วยท่านได้นะฮะ
ค่ะ
ให้ เอ่อ ผ่อนหนักเป็นเบาเนาะเพราะว่าคุณแม่บางท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะฮะ
ค่ะ
กับกับการดูแลลูกๆคุณแม่เก๋
ใช่ค่ะ
แล้วก็เพื่อนๆของแม่เก๋ที่อยู่ในชมรมกล้ามเนื้ออ่อนแรงดูแบบดูเชนแห่งประเทศไทย
ค่ะ
พร้อมจะช่วยเหลือนะฮะ ตรงนี้เราก็นำมาเสนอเพื่อเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชน วันนี้ขอบคุณแม่เก๋มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาละนะท่านผู้ชมคะ เราพูดคุยให้ทั้งความรู้นะคะ ให้ทั้งมุมมองแล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่อยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้านะท่านผู้ชมคะ เรายังติดตามกันในช่วงของอาสามาช่วยเพื่อคนพิการค่ะ พี่เป้พจน์โพสีจะมาพบกับทุกๆท่านต่อเลยค่ะ